สวัสดีครับผมอยู่กับวันฉลองแล้วก็
พงศิริครับผม
วันนี้ก็มารับจ็อบนะครับ มาดูบรรยากาศแบบว่าคล้ายๆเป็นมูลนิธิใช่ไหมตัวเอง ก็เหมือนมาช่วยมาสอนวิชาการมวยไทยเป็นยังไงยังไงนะครับ แล้วก็จะพาดูบรรยากาศ แล้วก็จะเอาเข็มขัดมาโชว์นะครับ ก็เป็นคนละหลายเส้นนะครับพงศิริเคยเป็นแชมป์เหรอ
แชมป์ลุมพินีครับ
เอามึง
ช่องเจ็ด
เป็นแชมป์ช่องเจ็ดด้วย
ก็เป็นแชมป์
ชนะใครวะ
ทั้งหมด6เส้นครับ
เป็นทั้งหมด6เส้น
ใช่
โอ้เป็นแชมป์อะไรบ้างเนี่ยผม
ลุมพินี
ลุมพินี
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ด
ช่องสาม
ช่องสามช่อง300อะไร
147ครับ
ยังทำได้ไหม
โอ้ทำได้ตอนนี้ทำได้อยู่
อ๋อเป็นแชมป์ช่อง3 147 ปอนด์ช่อง7
ช่องเจ็ด 147
147
ลุมพินี
ลุมพินี
147ปอนด์
147 ปอนด์3เส้นละ
ใช่ครับแล้วก็แชมป์ประเทศไทย
แชมป์ประเทศไทย
112
112
แล้วก็แชมป์ WBU
จบ
WBC
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเป็นแชมป์หลายเส้นนะครับเนี่ย
6เส้นทั้งหมด6เส้น
โอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพงศิริพงศิริเนี่ยเคยชกมวยสูงสุดเท่าไหร่ค่าตัว
ค่าตัวต่อที่ไทยนะได้ถึง95,000 บาทเอ้ย95,000
95,000 บาทชกกับใคร
ต่อยกับพนมรุ้งเล็กเกียรติเก้า
พนมรุ้งเกียรติหมู่เก้า
ใช่
แพ้เลยชนะ
แพ้
แพ้
เป็นไฟท์ที่แพ้
วันนี้ก็มารับจ็อบนะครับ ก็แถวพระราม3นะครับ คนไหนต้องการให้พวกผมไปสอนมวยนะครับ หรือว่าเป็นอะไรก็สามารถรับจ็อบได้กับพวกผมนะครับ สอนมวยได้นะครับเนี่ย
ครับ
วันนี้ก็มารับจ็อบเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนะครับผม แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าวันฉลองสจโต้งปลายจีนนะครับ ก็ ต่อยมวยมาตั้งแต่ 7 ปีครับ7 ปีครับผมแล้วก็ เป็นแชมป์อยู่ 7-8 เส้นครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ค่าตัว100,000 กว่าบาทครับ จะมีคิวชกมวยอยู่ตอนนี้ครับ วันที่ 22 เดือนหน้าครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ ก็ยังชกมวยอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์อยู่ประมาณ7เส้น8เส้นครับ
โอ้ย ของจริงของจริง
แล้วก็ถามว่าชกมวยลำบากไหมก็ถามว่าลำบากไหมก็ลำบากครับกว่าจะมาค่าตัวถึงแสนนะครับ ถามว่าหน้าของผมนี่บาดเจ็บมาเยอะไหมแตกไม่ต่ำกว่า300 กว่าเข็มครับ แตกเยอะมากแล้วก็บางไฟแตกถึง30 กว่าเข็มก็มีครับเลือดเต็มหน้า แต่เราไม่อยากต่อยมวยหรือว่าเราอยาก ป้องกันตัวสอนมวยเรียนมวยเพื่อป้องกันตัวเรียนมวยเพื่อศึกษาวิธีวางเก็บอาวุธหรือเพื่อความแข็งแรงของเราก็ได้หมดครับ มวยไทยมันไปได้อีกหลายอย่างครับผม
ไม่จำเป็นต้องรุนแรงเนาะ
ไม่จำเป็นต้องรุนแรงไม่ต้องจำเป็นต้องแบบว่าจะชกเป็นอาชีพไหมเราเรียนเพื่อให้ความแข็งแรงกับตัวเราหรือว่าป้องกันตัวเองก็ได้หรือว่าใครมารังแกเราถ้าสมมุติเราเป็นมวย เราสามารถว่าสองคนมารุมเราเราเป็นนักมวยเราก็สามารถต่อยเขาได้สองคนได้ครับ ครับเดี๋ยวผมวันฉลองก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวพงศิริครับ
เดี๋ยวจะถามแต่เดี๋ยวนะจะถามพี่หลองก่อน พี่หลองต่อยมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ผมชกมวยตั้งแต่7 ปีครับ
แต่อายุ7 ปีไอ้อยู่ปไหนเนี่ยอยู่ป หนึ่งนะปหนึ่ง ชกสัมภาษณ์หน่อยครับชกมวยครั้งแรกพี่หลองร้องไหม
ไอ้ไม่ร้องครับเพราะว่าผมเป็นคนดื้อครับ
เป็นคนมึนแถวบ้านผมเรียกคนมึนนะครับแถว
คนดื้อครับ
สอบถามมึนคืออะไร นะ มึนงงลูกอะไรมุกอะไร โอเคมีใครจะถามพี่หลองอีกไหม
คุณลลิดาค่ะลองกล้องค่ะ
ครับถ้าสมมุติว่าเขาปล่อยให้คนเข้าไปดู แต่ว่าซื้อบัตรหรือซื้อตั๋วเราสามารถเปิดให้คนเข้าไปดูได้ครับ
ได้เชียร์พี่หลองได้ใส่เสื้อพี่หลองด้วยก็ได้แล้วแต่
ใส่เสื้อวันฉลองไปเชียร์ได้ครับ
พี่หลองก็ขายเสื้อเหมือนกันอะไรประมาณนั้น
ไม่เดี๋ยวพาเข้าฟรีเลย
เดี๋ยวพาเขาไปโอ้ยตบมือพี่หลองเลย มีใครจะถามอะไรพี่หลองอีกไหม ถามก่อนเลยลูก
ในการฝึกมวยไทยครับฝึกอะไรหนักที่สุดนะครับ ฝึกอะไรหนักที่สุด นะครับ ผมคิดว่าหนักทุกอย่างนะครับ เพราะว่าไหนจะการวิ่งครับผมความอดทนอีก การหนักที่สุดของนักมวยคือการลดน้ำหนักครับ ครับลดน้ำหนักใส่ชุดคลุมแล้วก็อดข้าวกินข้าวน้อยลงอย่างที่วันฉลองแกชก วันที่22ครับผม122ปอนด์55กิโลตอนนี้66กิโลครับเกินอยู่11กิโล ตายอย่างเดียวครับ ก็ต้องพยายามลดน้ำหนักคุมน้ำหนัก
น้องๆเคยไหมที่แบบว่าลดวันเดียวอ่ะ3 กิโลมีไหม
3 กิโล 4 กิโล
เคยไหมนี่เคยมาแล้วพวกนักมวยนี่ก็เคยมาแล้วนะครับกว่าจะได้ค่าตัวเป็นแสนไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ชีวิตนักมวยเนี่ยคือเหนื่อยที่สุดคือการลดน้ำหนักครับ การทรมานที่สุดคือลดน้ำหนัก
ไม่ใช่ว่าเราน้ำหนักอย่างกูน้ำหนัก57 58ไปต่อย57 58อะไรกูต้องเจอตัวที่ ใหญ่กว่าเพราะว่านักมวยเขาจะทำน้ำหนักถีบลงมานะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อจะทำให้ตัวเองดูใหญ่กว่าคู่ต่อสู้เพื่อกรรมการจะได้ขีดคะแนนให้ได้ง่ายนะครับให้คะแนนได้ง่ายตัวใหญ่ทำตัวเล็กตัวไหนได้เปรียบ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับก็ถึงลดน้ำหนักไปต่อยกันนะครับโอเคนะครับมีใครจะถามอะไรพี่หลองอีกไหม อ้าวพี่
แบบสมมติถ้าเวลาเราลดน้ำหนักลงมามากๆอย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นไปชกอย่างเงี้ยมันทำให้แรงเราตกด้วยไหม
ถามว่าเวลาเราสมมติว่า ก่อนเราจะไปชกใช่ไหมครับเวลาเราลดน้ำหนักเนี่ย ส่วนมากนักมวยจะไปฉีดยา
ครับเพื่อจะให้เขาเรียกว่าอะไร ตัวเองนะครับได้ทำการเคลื่อนไหวนะครับกล้ามเนื้อสูบฉีดครับจะได้รู้ตัวว่าตัวเองจะได้ออกกำลังกายแล้วนะครับให้ยืดกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็นะครับ เป็นวิธีการเตะเป้าเลยนะครับวิธีการเตะเป้าเขาจะยืดนะครับเหมือนอยู่บนเวทีเลย นะครับใครเคยเห็นมวยบนเวทีบ้าง มันจะอยู่ยังไงจะอยู่ยังไงก็อย่างนั้นนะครับ3 นาทีกาดจะไม่หล่น กาดไม่มีหล่นนะครับ3 นาทีจะอยู่อย่างนี้เลย โอเคตบมือพี่หน่อยแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวพี่ครับดื่มน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ครับดื่มน้ำเดี๋ยว
สมมติว่าเราเตะใช่ไหมเตะปุ๊บ เรากลับมาที่เดิม ถ้าเราเตะปุ๊บเรามาอย่างนี้เราจะเคลื่อนไม่ได้ ถ้าเราเตะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเราก็ไปต่อได้ ถ้าเราเตะปุ๊บเรายืนตรงนี้ ไปวางเป้านะ ไม่ต้องย่อ เดี๋ยวมาเดี๋ยว เดี๋ยว เอา เวลาเตะออกดีนะ ได้อารมณ์
ขอให้ไปรวมก่อนแล้วก็ไปกินข้าว โอเคเดี๋ยวดูพี่เขานะครับประมาณ 2-3 นาทีนะครับวิธีการลงนวมนะครับ การเดินการถอยการโยกการหลอกการ นะครับดูบนเวทีเลยนะครับ โอเคตบมือให้พี่เขาหน่อยนะครับ3 นาที โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยการคอทำไม่ปิดเป็นไงอย่างเงี้ย ปิดโดนก้านคอนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย พี่เขาไม่เจ็บหรอกพี่เขาเจ็บนะ โอ้ยลูกเก่งลูกเก่งลูกเก่ง โอ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ฟังหน่อย
การตัวดีๆการตัวดีๆอย่ายก ยืนแน่นๆยืนแน่นๆยืนแน่นๆตัวอะไรเรายืนแน่นๆ ยืนแน่นๆ เอาอาวุธ เอาอาวุธ
เราเตะมาเราไม่ ก้าวนะ เราดูจังหวะไว้ดูจังหวะเดี๋ยวทีแบบนี้
ซ้ายอันธพาล หลงเหลี่ยมแล้ว
<laughs>
ดูว่าเบิ้ลสอง โอเคตบมือพี่เท่าไหร่ครับ
ดูพี่ครับ